สวัสดีครับ ชุดล้อนะครับล้อหน้า msx ขอบ สิบเก้า ครับ รัดด้วยยาง เจ็ดสิบทับร้อยครับ ขอบ สิบเก้า แล้วก็ขอบล้อจะเป็น หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกศูนย์ ขอบ สิบเก้า ครับ จานขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลครับ พร้อมจานพร้อมน็อตจานพร้อมบูชล้อล้อหน้า แล้วก็เป็น บูชรองขาคาลิเปอร์ครับ ใส่ msx ได้ เลยครับ ผมเป็นชุดคิดมา โอเค ลุยเลยครับ ผมจะใส่ให้ดูครับ อันนี้ถอดมาแค่ถอดนะครับ ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ ถอดออกมาครับ เพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช่ของเก่าละ ผมจะมีน็อตตัวใหม่ให้ ก็ ออกมาเลยครับ ครับผมเอามาประกอบเลยนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นเซ็ตบูทเขาจะมีสองตัวนะครับ ตัวสั้นกับตัวยาว เอาตัวยาวเอาไว้ฝั่งเบรกครับ ใส่ตัวยาวไว้ฝั่งเบรกนะครับ เข้าไปเลย แล้วก็ตัวสั้นครับ ฝั่งที่ไม่ใช่เบรกครับ ไปครับ แล้วก็ใส่น็อต ดูครับ ซ้ายขวาเท่ากันหมดครับ ผมมีระยะบูทจัดการให้หมดแล้วครับ ต่อมาก็เนี่ยบูทที่ผมมีให้นะครับ ของเดิมไม่ต้องใช้ครับ ใช้ของใหม่ที่ผมให้ไปครับ ใส่เข้าไปแล้วก็บูทรองอยู่ข้างหลังครับ เห็น บูทรองอยู่ข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็ใส่ไปเลย ปึ๊บ บูทรองข้างหลังแบบนี้ อ่า ได้แล้วครับหนึ่งตัว อันนี้ก็เหมือนกันครับ ใส่น็อตเข้าไปก่อน แล้วก็บูทรองขา จบ โอเคครับ เป็นอันจบครับล้อหน้า ล้อหน้าครับ ขอบสิบเก้า msx เดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปก็จะมีพวกใส่บังโคลนหน้า ใส่กาดโชคหน้า แล้วก็ไฟหน้าครับ ขอบคุณครับ